ถ้าคุณกำลังเล็งรถใหม่สิ้นปีนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะ เพราะโปรมาสด้าในงาน Motor Expo ปีนี้ ได้ราคาดีสุดๆ สำหรับ Mazda Essential Collection ตอบโจทย์ความคุ้มค่ากับรถ Mazda ยอดนิยม ให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายกว่าเดิม Mazda สอง ใหม่ Essential เลือกรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ Essential เลือกรับส่วนลดสูงสุด แปดหมื่น บาท หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ใหม่ Essential เลือกรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พิเศษยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้ Mazda เปิดให้จองสิทธิ์ Mazda ซิกซ์ อี Premier Package ได้แล้ววันนี้ รับส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาท พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษานาน สิบ ปี คุ้มทุกรุ่น โปรดีทุกคันขนาดนี้ต้องรีบแล้วล่ะ จองได้ที่ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า หรือถ้าใครไม่สะดวกแวะไปที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศได้เลย มาเจอกันนะทุกคน